สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง S Story คลิปนี้นะคะก็จะมาแชร์วิธีการตรวจหามะเร็งเต้านมด้วยตนเองนะคะ นั่นก็คือวิธีการตรวจเต้านมด้วยตนเอง หรือการคลำเต้านมด้วยตนเองนะคะ การตรวจ เต้านมด้วยตนเองนะคะ เป็นการคัดกรองนะคะ เพื่อค้นหามะเร็งเต้านมในระยะแรกเนาะหรือเป็นการตรวจสุขภาพร่างกายนะคะ ด้วยตนเองเนาะ ซึ่งปัญหามะเร็งเต้านมนะคะ เป็นปัญหาที่พบได้บ่อยมากๆเลยนะคะ ในผู้หญิง ดังนั้นนะคะ การตรวจมะเร็งเต้านมเนี่ยด้วยตนเองนะคะ หรือการคลำเต้านมด้วยตนเองเนี่ย เป็นการตรวจแบบง่ายๆนะคะ แล้วก็ใช้เวลาไม่นานเลยค่ะ แต่เรานะคะจะต้องตรวจทุกๆเดือนนะคะ โดยการตรวจเต้านมด้วยตนเองนะคะ ควรเริ่มทำตั้งแต่เรามีอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปเลยค่ะ เป็นการตรวจที่ทำได้ด้วยตนเองนะคะ แล้วก็ทำได้ง่ายๆ แล้วก็ใช้เวลาไม่นานค่ะ ใช้เวลาไม่กี่นาทีเองค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีการตรวจเลยค่ะ ว่าทำได้ยังไงนะคะ ในการตรวจนะคะ ให้ตรวจเป็นประจำทุกเดือนเลยนะคะ แล้วก็ให้ตรวจหลังจากที่ประจำเดือนมาแล้วนะคะ เจ็ดถึงสิบ วัน นับจาก วันแรกที่มีประจำเดือนนะคะ ไปแล้ว เจ็ดถึงสิบ วันนั่นเองค่ะ แต่สำหรับคนที่หมดประจำเดือนแล้วนะคะ ก็ให้ตรวจวันใดวันหนึ่งก็ได้ค่ะ แต่ว่าต้องตรวจให้ตรงกันทุกๆเดือนนะคะ อย่างเช่นตรวจวันที่หนึ่งนะคะ ก็คือให้ตรวจวันที่หนึ่งของทุกๆเดือนเลยนะคะ หรือจะเป็นวันไหนก็ได้ที่เราสะดวกเนาะ อันดับแรกนะคะ ในการตรวจให้เรายืนนะคะ หันหน้าเข้าหากระจกนะคะ โดยตรงนะคะ เพื่อเราเนี่ยจะดูเต้านมทั้งสองข้างนะคะ หรือดูหน้าอกทั้งสองข้างว่าลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ ขนาดเป็นอย่างไร สีผิวบริเวณหน้าอกเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็หัวนมเนี่ยค่ะ มีลักษณะเป็นอย่างไรผิดปกติไหม มีของเหลวไหลออกมาไหม มีเลือดอะไรไหลออกมาหรือเปล่าเนาะ อีกครั้งนะคะ ก็คือยืนอยู่หน้ากระจกใช่ไหมคะ ก็ดูเต้านมทั้งสองข้างนะคะ ขนาดนะคะ รูปร่าง สีผิวของเต้านมเป็นอย่างไรเนาะ รวมถึงหัวนมมีลักษณะอย่างไรนะคะ มีอาการผิดปกติไหมนะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ เราจะต้องเปรียบเทียบกันกับเดือนก่อนๆด้วยนะคะ เพื่อดูความแตกต่างเนาะ อ๋อ แล้วก็รวมไปถึงตำแหน่งของเต้านมด้วยนะคะ สังเกตให้ละเอียดทุกอย่างเลยเนาะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ให้ยกแขนขึ้นเหนือศีรษะทั้งสองข้างเลยค่ะ เพื่อจะดูเต้านมอีกครั้งนะคะ ทั้งสองข้างด้านหน้านะคะ แล้วก็ค่อยๆหมุนตัวอย่างช้าๆนะคะ เราจะดู สังเกตเต้านมด้านข้างนะคะ ว่าลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ อีกครั้งหนึ่งเนาะ หลังจากท่านี้เสร็จนะคะ ก็เราจะมาดูด้านหน้าอีกครั้งค่ะ โดยเอามือทั้งสองข้างเนี่ยค่ะ เท้าสะเอวนะคะ แล้วก็ก้มตัวนะคะ เล็กน้อยนะคะ ดูการเปลี่ยนแปลงซ้ำอีกครั้ง จากนั้นนะคะ ก็จะใช้นิ้วมือนะคะ บีบไปที่หัวนมเบาๆนะคะ เบาๆ เพื่อจะดูว่ามีเลือดหรือมีน้ำไหลออกมาจากหัวนมหรือเปล่านะคะ ถ้ามีน้ำหรือเลือดหรือของเหลวนะคะ ไหลออกมาจากหัวนม ก็ให้รีบไปพบคุณหมอเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เป็นการคลำค่ะ เราจะเริ่มคลำเต้านมนะคะ ตั้งแต่กระดูกไหปลาร้าลงมาเลยนะคะ โดยใช้ ถ้าเป็นมือซ้ายนะคะ ให้คลำด้านขวาเนาะ ก็คือให้เริ่มกดนะคะ เข้าไปจนถึงกระดูกเลยเนาะ ว่ามีก้อนหรือมีตุ่มอะไรหรือเปล่านะคะ กดค่อยๆกดแรงขึ้นแรงโดยเราจะใช้ สาม นิ้วนะคะ ก็คือนิ้วชี้ นิ้วกลาง แล้วก็นิ้วนางนะคะ ในการกดนะคะ ตั้งแต่กระดูกไหปลาร้านะคะ ลงมาค่อยๆกดจนเพิ่มขนาดแรงขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ลงไปเรื่อยๆเลยค่ะ สาม โดยเราใช้ สาม นิ้วนี้ใช่ไหมคะ ให้กดจนกระทั่งเราสัมผัสกับกระดูกซี่โครงเลยนะคะ จากนั้นนะคะ ก็คลำให้ทั่วทุกทิศทุกทางเลยนะคะ ให้ทั่วเต้านมเลยเนาะ การคลำเต้านมนะคะ ก็สามารถทำได้หลายแบบนะคะ ก็จะเริ่มตั้งแต่หัวนมก็ได้นะคะ โดยทำเป็นรูปก้นหอยนะคะ ไปที่ฐาน รวมไปถึงด้านข้างนะคะ ใต้ราวนมคลำให้หมดเลยเนาะ สิ่งที่สำคัญก็คือเราจะต้องคลำให้ทั่วเต้านมเลยนะคะ รวมถึงด้านข้าง ด้านใต้ แล้วก็รวมไปถึงใต้รักแร้เลยนะคะ ค่อยๆกดดูเนาะ พอทำด้านหนึ่งเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ก็ทำอีกด้านหนึ่งนะคะ ในลักษณะแบบเดียวกันเลยค่ะ เมื่อเราทำในท่ายืนเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ จากนั้นนะคะ เราจะลองทำในท่านอนบ้างค่ะ โดยท่านอนนะคะ เราจะใช้หมอนเนี่ยอิงหัวไหล่นะคะ จากนั้นก็ใช้มืออีกข้างคลำในเหมือนกับท่ายืนเลยค่ะ ก็ทำทั้งสองข้างในลักษณะเดียวกันเลยนะคะ หากเราตรวจพบอาการดังต่อไปนี้นะคะ ให้รีบไปหาคุณหมอเลยเนาะ อันที่หนึ่งนะคะ เราคลำไปเจอก้อนที่เต้านม หรือเราสงสัยว่าไอสิ่งที่เราคลำไปนั้นนะคะ จะเป็นก้อนที่เต้านมนะคะ ข้อที่สองนะคะ ผิวหนังบริเวณเต้านมนะคะ มีลักษณะแตกบวมแดงหรือร้อนนะคะ ก็คืออาการมันจะบ่งบอกถึงว่ามีการอักเสบเกิดขึ้นนะคะ ข้อที่สามนะคะ เราจะดูรูขุมขนค่ะ รูขุมขนที่บริเวณเต้านมนะคะ ถ้ามีลักษณะใหญ่เหมือนกับผิวเปลือกส้มนะคะ ก็รีบไปพบคุณหมอเลยนะคะ ข้อที่สี่นะคะ ผิวหนังบริเวณเต้านม บุ๋มหรือมีการหดรั้ง ข้อที่ห้านะคะ ผิวหนังบริเวณเต้านมหรือหน้าอกเนี่ยมี การบวมเกิดขึ้นนะคะ ข้อที่หกนะคะก็คือมีอาการปวดบริเวณเต้านมนะคะที่ผิดปกติไปจากเดิม ข้อที่เจ็ดนะคะก็คือมีอาการคันแล้วก็มีผื่นบริเวณหัวนมแล้วก็ลานหัวนม ข้อที่แปดก็คือหัวนมนะคะมีอาการบุ๋มมีลักษณะบุ๋มลงไปเนาะ ข้อที่เก้านะคะหัวนมนะคะมีลักษณะชี้ไปที่แบบเปลี่ยนทิศทางไปจากเดิมนะคะซึ่งผิดปกติไปจากเดิมนั่นเองค่ะ ข้อที่สิบนะคะมีเลือดหรือของเหลวที่ไหลออกมาจากหัวนม และอาการสุดท้ายนะคะที่ต้องรีบไปหาคุณหมอเลยก็คือมีแผลที่หายยากบริเวณหัวนมแล้วก็เต้านมนะคะ อาการสิบเอ็ดและอาการเหล่านี้นะคะที่เราคลำพบด้วยตนเองนะคะต้องรีบไปหาคุณหมอเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ